สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูกันนะคะ ว่าถ้าลูกค้าอยากเดินทางมาที่ร้านเอมจิตสำเพ็งจะสามารถเดินทางมายังไงได้บ้าง ซึ่งการเดินทางที่ร้านไม่ยากเลยนะคะ เพราะสามารถเดินทางมาได้ทั้ง MRT เรือ รถเมล์หรือเดินทางได้รถส่วนตัวสะดวกมากๆเลยนะคะ ทางแรกที่สะดวกมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็น MRT ค่ะ ถ้าลูกค้ามาด้วย MRT ก็ต้องลงสถานีสามยอดนะคะ แล้วก็เดินออกทางที่หนึ่งเลยค่ะ ถนนมหาชัยค่ะ อ่า ก็จะมีป้ายบอกนะคะ คลองโอ่งอ่างเมกาพลาซ่าค่ะ วนขวา ลงมาปุ๊บก็วนขวานะคะ เดินตรงไปค่ะ ตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีทางข้ามม้าลายนะคะ อ่า เราก็ข้ามฝั่งนี้มา เราก็เดินวนไปตามริมฟุตบาทเลยค่ะ เดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ อ่า มาถึงจุดนี้ก็จะเป็นเมกาพลาซ่านะคะ เดินตรงไปอีกเลยค่ะ เดินตรงไปเลยนะคะ อ่า จุดเด่นๆตรงนี้ก็คือจะเป็นสี่แยกวังบุรพานะคะ อ่า เราก็จะเดินข้ามทางม้าลายตรงนี้ค่ะ เดินข้ามไปเลยค่ะ อ่า ก็ขึ้นฟุตบาทแล้วก็มารอทางข้ามม้าลายตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้ามไปค่ะ แล้วก็ ขวามือนะคะ เดินตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดินตรงไปนะคะ ตรงนี้จุดเด่นก็คือจะเป็นสะพานลอยตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาในซอยค่ะ เราก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดินตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ อ่า พอมาถึงจุดนี้ก็จะเป็นสะพานหันนะคะ อ่า ก็จะเป็นสะพานหัน เราก็เดินตรงไปอีกเลยค่ะ เดินตรงอย่างเดียวเลยนะคะ เดินตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ อ่า มาถึงจุดนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นทางข้ามม้าลายที่จะทางเข้าไป ถนนวานิชหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นปากซอยที่จะเข้าร้านเอมจิตนะคะ เดินตรงไปเลยนะคะ จุดสังเกตก็สังเกตที่ขวามือนะคะ มองขวามือค่ะ ก็จะมีป้ายสีแดงอะค่ะ ขาวแดงจะเป็นชื่อร้านเอมจิตนะคะ อยู่ขวามือ อันนี้ก็จะเป็นเอมจิตหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ เอมจิตหนึ่งหนึ่งแปดค่ะ เดินตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นเอมจิตหนึ่งสองศูนย์นะคะ ก็มาถึงร้านเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อเส้นทางที่สองกันเลยค่ะ ทางเลือกที่สองนะคะ ก็จะเป็นทางเรือนะคะ ก็ข้ามเรือจากท่าดินแดงนะคะ มาลงท่าน้ำราชวงศ์นะคะ ทีนี้ถึงท่าน้ำราชวงศ์ค่ะ เราก็เดินขึ้นเลยนะคะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทีนี้เราก็วนซ้าย เดินขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ เดินตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ อ่า ที่นี่ก็จะเป็นท่าน้ำราชวงศ์นะคะ เดินขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นป้ายรถเมล์สองศูนย์สี่นะคะ เราก็เดินบนริมฟุตบาทเลยค่ะ แล้วก็เดินตรงไปอย่างเดียวเลยนะคะ เลาะริมฟุตบาทเลยค่ะ เดินตรงไปเลยนะคะ อ่า มาถึงจุดนี้อยู่ซ้ายมือก็จะเป็นธนาคารกรุงไทยนะคะ ตรงหัวมุม เราก็เดินข้ามทางข้ามมาลายเลยค่ะ แล้วก็เดินตรงไปอย่างเดียวเลยค่ะ มาถึงขวามือนะคะ จุดสังเกตขวามือ ก็จะเป็นตึกขาวแดงเนี่ยค่ะ จะเป็นคิคุย่า อ่า เราก็เดินตรงไปอีกนิดนึง อ่า เดินตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทางเข้าร้านร้านเราอ่ะ มันจะอยู่ที่ซ้ายมือนะคะ จะเป็นซอยเล็กๆอะค่ะ อ่า มาถึงซอยเล็กๆแล้ว เราก็เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ แล้วก็เดินตรงไปอย่างเดียวเลยค่ะ เดินตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ สี่แยกเล็กๆตรงนี้นะคะ จุดสังเกตก็อยู่ที่จะมีร้านน้ำอ้อยนะคะ ตรงหัวมุมค่ะ แล้วก็เดินเข้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ สังเกตซ้ายมือนะคะ จะเป็นป้ายร้านเอมจิตเลยค่ะ อ่า มาถึงร้านเอมจิตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อเส้นทางที่สามกันเลยนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ป้ายรถเมล์ทางเลือกที่สามของเรานะคะ จะเป็นป้ายรถเมล์วัดจักรวรรดินะคะ ลงรถเมล์มาแล้วนะคะ เราหันหลังให้ป้ายรถเมล์นะคะ เดินย้อนสอนกันรถเนี่ยค่ะ เราก็เดินตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะ อ่า ตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ ก็จะมีป้ายมีรถเมล์วิ่งผ่านพอดีนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นสายห้าหก สายเจ็ด สายแปด สายยี่สิบเอ็ด สายสามเจ็ด หรือสายสี่สิบ ห้าสองเก้า มีทุกสายเลยนะคะ แล้วเดินต่อไปเลยค่ะ ข้างขวามือก็จะเป็นร้านไอติมนะคะ อ่า เดินต่อมาเรื่อยๆเลยค่ะ เดินจนไปถึงตรงข้ามม้าลายเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ม้าลายตรงนี้ อ่า เราเลี้ยวขวาเข้ามาในซอยนะคะ จะเป็นซอยวานิชหนึ่งนะ แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ สังเกตขวามือนะคะ เดินลงไปเรื่อยๆเลย อ่า เดินตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ สังเกตขวามือเข้าไว้ค่ะ จะเป็นร้านเอ็มจิตนะ เดินตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดินลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ อ่ามาถึงแล้วนะคะร้านเอมจิตหนึ่งหนึ่งแปดร้านที่หนึ่งของเรานะคะ อ่าร้านนี้ก็จะเป็นร้านเอมจิตหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ เดินไปอีกก็จะเป็นเอมจิตหนึ่งสองศูนย์นะคะก็จะมาถึงร้านเราแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเอมจิตหนึ่งสองศูนย์ค่ะถ้าเป็นทางเลือกที่เดินมาร้านใกล้สุดก็จะเป็นทางเลือกของป้ายรถเมล์นะคะ
มาดูเส้นทางที่สี่กันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเส้น มาจากคลองถมนะคะ อันนี้รถยนต์ส่วนตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี่แยกวัดตึกนะคะ ถ้ามองซ้ายมือก็จะเป็นถนนเยาวราชนะคะ ถ้ามาจากเยาวราชก็ชิดซ้ายเหมือนกันค่ะ แล้วขับมาตรงเรื่อยๆนะคะ มองซ้ายมือเลยค่ะ ชิดซ้ายตลอดเลยนะคะ ขับตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ อ่า ถ้าเป็นขวามือก็จะขึ้นปกเกล้านะคะ แต่ของเราซ้ายมือค่ะ ชิดซ้ายไว้เลย อ่า ตรงขวามือก็จะเป็นสน.จักรวรรดินะคะ อันนี้ก็ชิดซ้ายค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปในวัดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวัดจักรวรรดินะคะ ที่จอดรถ อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถเลยนะคะ ลูกค้าเลือก ที่จอดรถได้เลยค่ะ อันนี้ราคาเขาก็คิดเป็นชั่วโมงนะคะ อ่า พอออกจากรถปุ๊บ เราก็เดินทางออกนะคะ ประตูทางออกเลยค่ะ อ่า เดินข้ามฝั่งมาทางนี้ก็ เลี้ยวขวานะคะ เดินตรงมาเลยค่ะ
แล้วเดินต่อไปเลยค่ะ ข้างขวามือก็จะเป็นร้านไอติมนะคะ อ่าเดินต่อมาเรื่อยๆเลยค่ะ เดินจนไปถึงตรงข้ามม้าลายเลยนะคะตรงนี้ค่ะ ม้าลายตรงนี้อ่าเราเลี้ยวขวาเข้ามาในซอยนะคะจะเป็นซอยวานิชหนึ่งนะ แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ สังเกตขวามือนะคะ เดินลงไปเรื่อยๆเลย อ่ามาถึงแล้วนะคะร้านเอมจิตหนึ่งหนึ่งแปดร้านที่หนึ่งของเรานะคะ อ่าร้านนี้ก็จะเป็นร้านเอมจิตหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ เดินไปอีกก็จะเป็นเอมจิตหนึ่งสองศูนย์นะคะก็จะมาถึงร้านเราแล้วนะคะอันนี้จะเป็นเอมจิตหนึ่งสองศูนย์ค่ะ
อันนี้จะเป็นเส้นเยาวราชนะคะสำหรับลูกค้าที่เดินทางมาทางเส้นเยาวราชนะคะ เราก็จะมีที่จอดรถอีกหนึ่งที่นะคะ อันนี้ขับตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ขับตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้จะมองซ้ายมือค่ะ ขับตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้จะมองซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นตึกกาญจนทัศน์เนี่ยค่ะ อ่า สังเกตก็จะเป็นบ้านช่างทองนะคะ เราก็เลี้ยวเข้าไปในซอยนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่จอดรถแห่งที่สองนะคะ ออกจากที่จอดรถก็จะเป็นสี่แยกราชวงศ์นะคะ เราก็ข้ามทางม้าลายค่ะ เข้ามาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ก็เลาะเส้นถนนมานะคะ ก็จะมีเซเว่น ก็จะมีธนาคาร ก็เดินตรงมา ตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะมีซอย อ่า ลงไปเรื่อยๆ ก็เลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาในซอย อันนี้ก็จะเป็นซอยน้ำอ้อยนะคะ อ่า จะมีก๋วยเตี๋ยวชามละยี่สิบบาทขายอะค่ะ ก็เดินตรงมาเรื่อยๆ อันนี้เราจะเลี้ยวขวาเข้ามาในซอยนะคะ สี่แยกเล็กๆอะค่ะ ตรงหัวมุมก็จะมีอึ้งห้างครีม แล้วก็ขายน้ำอ้อยอะค่ะ ก็เดินตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ มองซ้ายมือนะคะ จะเป็นป้ายเอ็มจิตเลยค่ะ อันนี้เอ็มจิตหนึ่งสองศูนย์มาถึงแล้วนะคะ ในส่วนที่ลูกค้าไม่สะดวกที่จะจอดรถนะคะ เราก็จะมีบริการเข็นไปส่งนะคะ เราจะปักหมุดให้ที่เวชพงศ์โอสถนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีพี่ผู้ชายเข็นออกไปให้อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าลูกค้ามา ก็จะมีพี่ผู้ชายอะค่ะ เข็นของออกมายืนรออยู่ตรงปากซอยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมองซ้ายมือตลอดเลยนะคะ ก็จะมีพี่ผู้ชายเข็นมารอไว้อะค่ะ สามารถจอดซ้ายมือได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีพี่ผู้ชายมายืนส่งของอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะมีบริการอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าลูกค้าสะดวกที่ว่ามารับเองได้เลยอะค่ะ ไม่ต้องจอดรถ
ส่วนมอไซค์ขับเข้ามาในซอยที่หน้าร้านได้เลยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเส้นทางที่มาหน้าร้าน หรือถ้าลูกค้ายังหาร้านไม่เจอ สามารถโทรหาทางร้านได้เลยนะคะ ขึ้นเบอร์โทรให้แล้วนะคะ หรือสำหรับลูกค้าที่อยากได้แผนที่มาเส้นทาง ทักไลน์หาแอดมินได้เลยนะคะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันนะคะ เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็น ที่เอ็มจิตสำเพ็งนะคะ ซอยวานิชหนึ่ง มองป้ายเขียนว่าเอ็มจิตสีแดงนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย